กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ อยู่กับผมใน Wave Emmalive สองห้าสี่สาม นะครับ ก็วันนี้จะมาเป็นแบบเอ่อ แปลกๆหน่อยนะครับ ก็จะจะมา ในรูปแบบของ Legendary Serve Classic นะครับ เป็นเซิร์ฟที่ ที่ผมเคยบอกไปนะครับว่า เปลี่ยนจากเซิร์ฟซัดนะครับ เป็น Classic นะครับผม แล้วก็ ทางเกมเนี่ย ก็ได้ แจกโค้ดนะครับ แจกโค้ดเป็นเงิน หนึ่ง ล้านแคลสนะครับ ใช้ได้แค่ หนึ่ง ไอ พี หนึ่ง ไอ ดี เท่านั้นนะครับผม ใครจะสมัครใหม่แล้วใช้โค้ดนี้ก็ไม่สามารถทำได้นะครับ แต่ยกเว้นพวกที่ว่าแบบมีเอออะไรสักอย่างนึงก็แหละเออผมไม่อยากพูดนะครับ ก็ <coughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ Discord ทั้งลิงก์เว็บไซต์ แล้วก็สมัครแล้วก็ดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยจะมาในรูปแบบแนวของสำหรับสายฟรีนะครับผมแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร เปิดหาของนะครับผม เปิดหาของนะครับ นี่นะครับ ลูกเต๋านี้ถามว่าได้มาจากไหนนะครับ คือจริงๆอ่ะใน quest มันก็มีนั่นแหละ เดี๋ยวพาไปดู อันเนี้ย อันเนี้ยยินดีต้อนรับเข้าสู่ แอล อี เซ็กซี่ เนี่ย เนี่ยลูกเต๋าทองคำแบบนี้มันก็มีนะครับผม อาจจะลองกดรับแล้วกัน กดรับหนึ่ง mission อ๋อ มันต้องไปตัวนู้น ลืมไปลืมไป แอดยังไม่ได้แก้ เอ็น พี ซี ตัวนี้มันไปอยู่ตรงนู้นอ่ะ คือนั่นแหละ เออ จะบอกว่าทุก quest นะครับผมเนี่ย รวบรวม item พวกเนี้ย item ที่ต้องการ ที่ต้องการนะครับผมก็พวกควบคุมหรืออะไรพวกนี้นะครับ ก็จะได้ลูกเต๋าทองคำแบบนี้นะ แต่อันเนี้ย ทางทีมงานเขา ได้ประกาศว่าสามารถไปกดรับได้เลยนะครับผมฟรีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผมว่า เป็นยังไงนะครับผม อันนี้ผมก็รับมาก่อนนะ สุ่มก็เหมือนเราสุ่มเปิด พวกนี้แหละครับ แต่แค่จะได้กล่องเล็กกล่องใหญ่เหมือนลูกเต๋าขาวอ่ะ เออ อารมณ์แบบเหมือนลูกเต๋าขาวอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูสักเผื่อมีสักอันหนึ่งจะได้ลูกเต๋าใหญ่ ได้แต่เล็กเว้ย อ่ะ ได้ใหญ่มาแล้ว อ่ะ เนี่ยจะเป็นแบบเนี้ย กล่องเล็กกล่องใหญ่นะครับผม เอาผมรับมาให้หมดเลยแล้วกัน จะหมดแล้ว <coughs> แล้วถามว่าแต่ละ เอ่อ แล้วถามว่ากล่องใหญ่กล่องเล็กเนี่ยจะได้อะไรมั่งนะครับผม กล่องเล็กเนี่ยรู้สึกว่าจะได้พวก เอ่อ ใบบัฟเสริมนะครับ พวกใบบัฟเสริมพวกเนี้ย เนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ พวกบัฟเสริม เนี่ยพวกเนี้ย พวกบัฟเสริม พวก เอ่อ กล่องไอใบ ใบอัญมณี ใบดอกอัญมณี ใบคูณสอง ใบคูณรถคูณคนนะครับ ใบบัฟเสริม วาร์ปทาว นะครับผม แล้วก็กล่องใหญ่เนี่ยน่าจะได้พวก เอ่อ อ๋อ กล่องใหญ่จะได้พวกคูณคน เออ ใช่ คูณคน คูณรถ พวกนี้นะครับผม กล่องใหญ่นะครับ ส่วนกล่องเล็กเนี่ยจะได้พวก กล่องเล็กเนี่ยจะได้พวก เนี่ยอย่างที่ผมบอกนั่นแหละ เออ พวกใบบัฟเสริม หรือว่าพวกนาโน พวก อาร์ พี พวกลูกตา พวก เคลียร์ไม้ พวกอะไรพวกเนี้ยนะครับผม เนี่ย พวกบัฟพวกเนี้ยนะครับ ใครเป็นสายฟรีก็สามารถมาเปิดได้เลยนะครับผม ขี้เกียจ ถ้าคนขี้เกียจ ถ้าขี้เกียจ เออ อะไรนะ ทำเวลใช่ไหม ทำ quest ใช่ไหม และวิธีเอามา วิธีการได้รับลูกเต๋านะครับผม ก็คือจะอยู่หน้าเว็บนะครับ เอาไปเปิดหน้าสวัสดาเฉย เอ่อ สักครู่นะครับ <coughs> ก็ผมถ่ายเป็น สักครู่นะ <coughs> อืม อะไรเลยเนี่ย มันต้อง อะไรว่าจับภาพใช่ไหม ชึบ อ่า นี่ <coughs> วิธีใส่โค้ดนะครับ ให้มาตรงนี้นะ นี่นะ แล้วก็ใส่โค้ด อันนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็แลกโค้ดก็จะได้หนึ่งล้านแคลสนะครับ ส่วนอันนี้จะอยู่ในตรงคำว่าแลกไอเทมนะครับผม นี่นะครับ นี่จะเป็นอันนี้นะ ศูนย์ point นะครับ ลูกเต่าทองคำหนึ่งอันนะครับ กดได้เลยครับ คุณจะกดหนึ่งร้อยอันก็กดไปเลยครับหนึ่งร้อยอัน คุณอยากได้กี่อันกี่อันคุณก็กดไปเลยว่าคุณอยากได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ rate top up ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ผมแนะนำว่า เอ่อ อันนี้ผมแนะนำนะว่าใครอยากจะเติมก็เติม ใครรู้สึกว่าไม่อยากจะเติมก็ไม่เป็นไรนะครับ เรา เราถือว่าเราไม่ได้บังคับให้คุณเติมอยู่แล้วนะครับ ใครสะดวกที่อยากจะเติมก็เติมนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับว่าเซิร์ฟแบบนี้เนี่ย หรือว่า เอ่อ <coughs> แนวแบบที่มันเปิดใหม่เนี่ย อย่าเพิ่งเติมแบบอลังการเยอะๆนะครับ เห็นแคลสล่อแหลมแบบเนี้ย แล้วก็เติมสักห้าสิบก็ได้นะครับ เพราะยังไงโบนัสเราก็ได้ เจ็ดหมื่น เราก็ได้โบนัสเพิ่มแคลสมาตั้ง เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับผม เดี๋ยวก็รอกิจกรรมกิจกรรมแอดมินก็มาแจกเองนะครับ เพราะว่าในตัวเกมเนี่ย ในตัวเกมเนี่ยที่ผม แสดงไปอ่ะ มันจะมีบาง quest นะที่เนี่ย มันจะมีบาง quest ที่ได้อะไรนะ เนี่ยที่ได้เนี่ย random สุ่ม cash สูงสุด หนึ่งหมื่น นะครับผม หรือไม่ก็มันจะมี item ที่เราสามารถ สุ่มได้จาก กล่องของขวัญใหญ่เนี่ย เอามาเป็น cash ก็ได้นะ แต่มันจะสุ่มเป็นแบบหลักพันหลักอะไรมานี้นะครับผม นะครับ ประมาณนี้นะ ส่วน item อ่ะเดี๋ยวผมพามาดู item เลยแล้วกัน สินค้าเบตเตอร์เลต สินค้าเบตเตอร์เลตเนี่ย ผมรู้สึกชอบตรงที่ว่าเขามีไอ้นี่ด้วยนะ สุ่ม สุ่ม option option พวก พวงมาลัยกับเบรกนะ เนี่ย item เนี้ย ไหนแล้ววะ เอ่อ นี่นี่สุ่ม option พวงมาลัยและเบรกนะครับ ประมาณนี้นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นกล่องใหญ่เลย อันนี้น่าจะเป็นใช่ อันนี้กล่องใหญ่เลย God Upgrade to Box นะครับ ราคาก็จะแพงหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครเป็นแบบสายเติมแล้วต้องการที่จะซื้อก็ไม่ผิดนะครับผม ประมาณนี้นะ Upgrade to Box ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนสินค้าพวก เอ่อ Emblem นะครับ ก็ option ประมาณนี้นะครับ <coughs> ประมาณนี้แล้วก็ การ์ด วี ไอ พี ก็จะซื้อ เจ็ด วันก็ได้ หรือจะซื้อ สิบห้า วันก็ได้แล้วแต่นะครับ อันนี้สุ่มพวกเนี้ย สุ่มได้เฉพาะเงินเงินเลนเท่านั้นนะ เงินแคลสนี่เขายังไม่ได้แก้นะ ไม่รู้ว่าสุ่มได้หรือยังอ๋อเดี๋ยวผมลองสุ่มดูลูก อ๋อสุ่มได้แล้ว สุ่มได้แล้ว นะ ได้สักอัน ได้ทุกอันปะ อ่ะได้ทุกอัน โอเค อันนี้อะ โอเค สุ่มได้ทั้งหมดนะครับผม ทีมงานได้แก้สุ่มได้ทั้งหมดแล้วนะ โอเค ผมก็ลองมาเป็นละ สินค้านี้ก็ไม่มีอะไร แคปซูลก็เหมือนเดิมครับ อยู่ในบิงโกช็อป นี่เลยอยู่ในโหมดแคปซูลนะครับ นี่นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนของผมเนี่ยก็มีเซต เอ่อ นก storm นกคิงขาดหัวนะ แล้วก็เซต เอ่อ ฮาโลวีนนะครับผม เซตฮาโลวีนเนี่ยผมถือว่าดีที่สุดนะ ถ้าสำหรับคนที่เข้ามาเล่นใหม่ และ เซตฮาโลวีนได้จาก เอ่อ เอ็น พี ซี อาร์ พี นะครับ เอ็น พี ซี อาร์ พี อยู่นอกเมืองนะ ไม่ได้อยู่ใน town เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดเลยแล้วกันนะครับ พาไปดูให้รายละเอียดเลย อันนี้ผมรถผมก็วิ่ง สามร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม ก็จะอยู่ตัวนี้นะครับ นี่อยู่ตัวนี้นะ แลก แลกเปลี่ยนโซนที่สาม เลเวลสิบถึงสิบสี่นะครับผม ก็กดเข้าไปเลย นี่นะ จะประมาณนี้นะครับผม นี่ ปอลอไว้ก่อนนะครับ ปอลอไว้ก่อนนะ ไม่ ไม่สามารถซื้อได้ครบทุกอย่างนะ เนี่ยเห็นปะ ผมจะซื้อแคป ยู เอส เอ กับโคโดโมะ ก็ไม่สามารถซื้อได้นะ เนี่ย สามารถ อ่ะเนี่ย อันนี้ก็ซื้อ นี่ซื้อได้ อ่ะ กล่อง Extreme เซตเสือ อันนี้ซื้อได้นะครับ อันนี้ซื้อได้นะ อันนี้ฮาโลวีนก็ซื้อได้ อันนี้ฮาโลวีนก็ซื้อได้เนี่ย ฮาโลวีน ต้องลองสุ่มดูว่าอันไหนซื้อได้ไม่ซื้อได้นะครับผม ต้องลองสุ่มดูนะ คือพวกเนี้ย เนี่ยที่มันขึ้นว่า เอ็ม วี ซี อาร์ พี เนี่ย ตัวพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย มันจะสุ่มนะเว้ย มันจะสุ่มว่าซื้อได้ไหมหรือซื้อไม่ได้นะครับ เดี๋ยวนี้ต้องผมต้องไปแจ้งทางทีมงานอีกทีหนึ่งว่า เอ่อ ไอเทม ไอเทมในร้าน อาร์ พี บางอย่างก็ซื้อได้ บางอย่างก็ซื้อไม่ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวต้องรอ ต้องไป ต้องไปบอกทีมงานนะครับผม ก็ <coughs> ประมาณนี้แล้วกันนะ ผมไม่รู้ผมจะแจกอะไรสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับผม ไม่รู้จะแจกอะไรหรืออาจจะแจกเป็นคูณสองคูณสองคนคูณสองรถก็ได้นะครับ เพราะนะ อาจจะแจกพวกนี้ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็สุ่มคุม ร้อยแปดสิบห้า ออฟก็ไม่ได้อะไรมากมาย เนี่ยก็แจกแจกไปเลย ได้ครบนะ ได้ครบนะ สำหรับคนที่เล่น classic แต่ผมสุ่มนะครับ ผมสุ่มนะ เออ ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับ Reality Classic ก็ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับ สม-, อ่า สมัครใหม่เนี่ยได้รถ โซนิกนะครับผม สมัครใหม่ได้รถโซนิกนะ อยู่ไหนเนี่ย นี่สมัครใหม่ได้รถโซนิกนะครับ ได้รถโซนิกแล้วก็โค้ดเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับ โค้ดก็แจกตามนี้เลยนะ นี่ โค้ดก็ไปพิมพ์หน้าในหน้าเว็บที่ผมได้บอกไปนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ใส่อันนี้แล้วก็พิมพ์โค้ดอันนี้นะครับ นี่นะ พิมพ์โค้ดอันนี้ไปนะ แล้วก็จะได้นะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบ Lazy นะครับผม ฝากไว้กับอีกเซิร์ฟหนึ่งด้วยนะครับ สำหรับเซิร์ฟ classic นะครับ เป็นแนวเซิร์ฟที่ทางแอดมินเขาได้ประกาศเองนะครับ ว่าเป็นแนวแบบออกแนว เอ่อฟาร์ม ฟาร์มของและแลกเป็นเงินสดนะครับผม เนี่ยอันนี้ที่ผมกำลังฟาร์มฟาร์มอยู่เนี่ยพวกเนี้ยนะครับผม เดี๋ยวพวกเนี้ยแลกเป็นเงินสดนะครับพวกฟาร์ม money แล้วแล้วก็เห็นแอดมินเขาได้ประกาศว่าวันเนี้ยจะมีอัปเดตเกี่ยวกับหน้าเว็บก็คือสะสม point หรือสะสมของเนี่ยเอาไว้แลกเป็นไอเทมคอมพิวเตอร์ อ่าอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะ แต่ผมมีหลักฐานแล้วผมก็จะแคปไปด้วย นั่นผมเปิดหน้า Discord มาก่อน นี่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  ประกาศเนี่ยประกาศเห็นปะประกาศ อ๋อผมต้องเปิดหน้าอันนี้ใช่ไหมไม่ใช่ดิ ผมต้อง กดไปเป็นหน้า Discord ใช่ปะ นี่เห็นปะเห็นปะ โอ้ยอันนี้โลกตาแล้วกัน เห็นปะ พรุ่งนี้อัปเดตนะครับวันที่สิบเจ็ดนะ วันที่สิบเจ็ดเขียนไว้เขียนโพสต์ไว้ตั้งแต่ตีหนึ่งนะ อัปเดตเลข point หน้าเว็บ จะมีการนำ point ในเกมสะสมนำมาแลกอุปกรณ์ คอมพิวเตอร์และของใช้ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะอันนี้ไม่รู้จริงไม่จริงนะแต่ทางทีมงานได้ประกาศไว้อย่างนั้นนะครับผม ก็รอดูนะครับว่าจะเป็น จริงหรือเปล่านะครับสำหรับสายว่าแบบ สายฟาร์มสายสะสมก็ สายฟรีก็อยู่รอดนะครับผมแค่ฟาร์ม money นะครับผม เอาจริงๆ ซี บี ซี ตอนเนี้ย สายฟรีเนี่ยอยู่รอดแน่นอนแค่เปิดไอ้กล่องนั่นแหละกล่องลูกเต๋าทองคำอ่ะเปิดเพื่อให้ได้พวก กล่องพวกเนี้ยกล่อง money พวกเนี้ยเนี่ย เปิดให้ได้พวก money หรือไม่ก็ลองวิ่งทุกตัวเลยวิ่งให้ให้ได้ทุกตัวเลยมันจะออกเองนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้คลิปนี้มาสั้นๆนะครับ ก็ไปแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Emmalive สองห้าสี่สามด้วยนะครับ ใน YouTube จะมาทำเป็นแบบ แนวคลิปนะครับส่วน live stream เนี่ยจะไปทางบ้านดำนะครับหรือในต่อต่อนะครับโอเคสวัสดีครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ